กล่องสุ่มราคา อันนี้กล่องสุ่มนี้คือใหญ่นะ
102
ใหญ่ไซส์นี้เขาขายกัน 599 กล่องสุ่มนี้ราคา 599 บาท เขาทำหน้าแบบขี้กลัวหมาขี้กลัว ลูกอมเสร็จแล้วเราจะใส่ปุยนุ่นเข้าไปให้มันเป็นสกุชชี่แล้วนะจ๊ะ ลูกอม 3 เม็ดของเราแล้วก็ของเซฮายเป็นชานมเรียบร้อยพร้อมใส่ปุยนุ่นนี่ปุยนุ่นของเราพร้อมแล้วนะจ๊ะ นี่คือไอติมผี ยัดปุยนุ่นเข้าไปในชานมเลย
1 2
ได้กล้วยฮาโลวีนไปเลยเอามาสั่นเลย
ชิงก็เชลชิงก็เชล
ได้อะไรเปิดกล่อง
เป็นไม่ได้
ลุ้นลุ้นลุ้น เอาอันเดียวดิ
ไม่ได้
เอามาเยอะจังอะ
ฮาบายทีวีฮาบายทีวี
สวัสดีจ้าทุกคนตอนนี้เรากำลังจะทำ กล่องสุ่มฮาโลวีนใช่ไหมเซฮายใช่แล
ปากชุ่มหมดแล้วเนี่ย
้วนี่ขนาดคนไม่ค่อยสบายนะเนี่ยยังมีแรงทำนี่คือกล่องที่เราจะเอามาทำกล่องสุ่มแล้วข้างในจะมีสกุชชี่ฮาโลวีนทั้งหลายแหละทั้งลูกอมทั้งผีทั้งอะไรเยอะแยะมากมายแต่มาดูลายกล่องกันก่อนนะจ๊ะตอนนี้เรากำลังจะระบายลายกล่องอยู่แล้วก็นี่มีลายอะไรบ้างหนึ่งนี่เดี๋ยวเราจะมาแปะกล่องเป็นกล่องสุ่มกันนะจ๊ะ มา
ไปกันเลย
ไปกันเลยไปติดกล่องกันเลย มาอันนี้เราวางพื้นหลังไว้แล้วแล้วเราจะเอาลายฮาโลวีนมาใส่กล่องสุ่มของเรา นี่เราได้กล่องเปล่าที่แสนสะอาดมาแล้วนะจ๊ะแล้วก็ทำการใส่ปากกล่องไปเลยด้วยกัน
ตอนแรกมันยังน้ำตาลอยู่ก็เลยเอากระดาษ
ทำเป็นมนุษย์ตาเดียวไปเลยแล้วกัน นี่ใส่ปากเข้าไปหน่อยสิ มา ปากเรามาแล้วนี่กล่องสุ่มปากกล่องสุ่มของเรา นี่คือปากกล่องสุ่มของเราติดลายเข้าไปแล้วมาเดี๋ยวจับกล่องให้
ดอกผี
วิกล่องสุ่มราคา กล่องสุ่มราคาอันนี้กล่องสุ่มนี้คือใหญ่นะใหญ่ไซส์นี้เขาขายกัน599กล่องสุ่มนี้ราคา599
102
บาท กล่องสุ่มฮาโลวีนที่ colorful มากๆเรียบร้อยแล้วกล่องลายกล่องสุ่มของเราต่อไปเราจะไปลุ้นของที่อยู่ในกล่องสุ่มนะทุกคน มาทำสกุชชี่ผีกันเล
กันเลย
ย มีคัพเค้กผีมีไอติมผี พิซซ่าผีไม่ใช่นี่ ชานมไข่มุกผี ตอนนี้เรายังไม่ได้ยัดนุ่มๆเข้าไปนะ เดี๋ยวเรายัดใยสังเคราะห์เข้าไปก่อนให้มันเป็นสกุชชี่ชานมไข่มุกผีน้อยทำลูกอมผีกัน มาออกแบบลายหน้าตาลูกอมผีกันเลยดีกว่า สองลูกอมเสร็จแล้ว เหลือปากอันสุดท้าย ต้องแบบว่าน่ากลัวหน่อยเนาะ เขาทำหน้าแบบขี้กลัวหมาขี้กลัว ลูกอมเสร็จแล้วเราจะใส่ปุยนุ่นเข้าไปให้มันเป็นสกุชชี่แล้วนะจ๊ะ ลูกอม3เม็ดของเราแล้วก็ของเซฮายเป็นชานมเรียบร้อยพร้อมใส่ปุยนุ่นนี่ปุยนุ่นของเราพร้อมแล้วนะจ๊ะ นี่คือไอติมผี
อู้
นี่คือคัพเค้ก
น่าเลยจ้ะ
นี่อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
candy corn
candy corn แล้วก็ผีน้อยมา เราจะใส่ปุยนุ่นแล้วมา
ผีน้อยกัมมี่ แล้วก็คัปปี้
ใส่ปุยนุ่นเลย
แล้วก็คัพเค้ก
อืม
พร้อม ปุยนุ่นพร้อม ปุยนุ่นพร้อม
นู่น
ใส่เลยจ้าเอาไหนก่อนเอาชานมก่อนอะยัดชานมก่อน
กำลังจะใส่หน้าอยู่
ยัดปุยนุ่ม
yes เข้าปากอยู่
ยัดปุยนุ่นเข้าไปในชานมเลย
หนึ่ง สอง
แล้วเสิร์ฟให้พี่ฮาร์ป
มันไม่ใช่ชานมจริง
เดี๋ยวเรายัดเสร็จแล้วมาดูอีกทีนึงนะจ๊ะ
เสิร์ฟให้พี่ฮาร์ปนะ
มาตอนนี้เราใส่ทุกอย่างลงไปในกล่องสุ่มฮาโลวีนแล้ว ใส่สกุชชี่ฮาโลวีนทั้งหมดลงไปในนี้แล้ว เพราะว่าเรายังไม่บอกเป็นความลับว่าข้างในมีอะไรบ้าง มาใครจะจับคนแรก ไปเลย ให้พี่อัพจับคนแรกเลย เปิดกล่อง เปิดกล่องล้วงล้วง
เฮ้ยอยากกินกล้วยเซ
ฮะ
ฮะ
ฮาย
อะไร
กินกล้วยแม่
<laughs>
<laughs> พี่อัพได้กล้วย
โอเค
ได้กล้วยฮาโลวีนไปเลย ต่อไปไปหาพ่อไปหาพ่อ
ไม่
ให้พ่อสุ่มบ้างเขย่าด้วยดิ
เมียนไก่ไหม
ปิดกล่องแล้วก็เขย่าด้วยเขย่า
เมีย นไก่ไหม ไม่กินไง
อะไรทำไมเป็นใหญ่ๆอย่างนี้ จึ๊บ
พ่อได้อะไรไฮ
ส ชี่
ว้าวไฮ โอ้โห ได้สกุชชี่ผี
มันกินได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
นี่เลย ตัวใหญ่ อันนี้คือรางวัลใหญ่ของเราในกล่องสุ่มปะเนี่ย อ่ะให้พ่อให้พ่อให้พ่อ ไป
โอ้โห
เอามา สั่นเลย
ชิงก็เช่ชิงก็เช่
ได้อะไร เปิดกล่อง
เป็นไม่ได้
ลุ้นลุ้นลุ้น เอาอันเดียวดิ
ไม่ได้
เอามาเยอะจังอ่ะ โอ้ โหเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร ได้ทีเดียวเลยกี่อัน ต่อไปตาแม่สุ่มบ้าง
ไม่ได้สี่
เรามาลุ้นกัน
ไม่ได้สี่
ได้อะไรบ้าง
ไม่ได้สี่
ได้อะไรบ้าง ได้อะไรบ้าง แกะออกมา
ไม่ได้สี่
เอาผ้าก๊อซ เอาผ้าก๊อซออก อู้ให้ได้5อันเลย อันที่หนึ่งคือนี่
ให้ได้นี้ด้วย
ได้นี่ ได้ อันนี้อะไรนะ จำไม่ได้อีกละ
Corn candy
candy corn แล้วก็ได้
candy corn
กินไหม
คัพเค้กน้องผ
อู้
ี เซฮายอะไรต่อลูกอม
แต่มันไม่พอกิน
ไม่เป็นไรกิน
ลูกอมน้องหมา
ทำไมอ่ะ
ได้ลูกอมหมา
ไม่เอา
อะไรต่อให้ ได้ลูกอม ลูกอมฟักทองผี
อันนี้ให้แม่
เอาให้แม่เหรอ ได้ ลูกอม แมงมุมปีศาจ
อันนี้ให้แม่ อันนี้ให้
อันไหนให้แม่บ้างมาแบ่งกัน แล้วก็ได้ไอติมเซฮายกินไอติม
คนให้
กินไอติมบูบู
คนให้ คนให้คนให้
โอเคของไฮ
แล้วก็คนให้
ของไฮ
ชานมมันหาย แม่พี่อาพิวบานาน่าแล้ว
มันกำลังคิว
พี่อาจะกินไหม
พี่กิน กินยัง
บานาน่า
บานาน่าอันไหนมันมีหลายอันเอาไว้จึ๊บ
อันนี้บานาน่าสีไฮ
อือหือ
แม่บอกว่าพี่อาไม่ชอบบานาน่าไง
ไม่ชอบแบบนี้กินได้
เราจะใส่ทุกอย่างลงไปในกล่องสุ่ม นี่คือกล่องสุ่มฮาโลวีนถ้าเวลาเราเก็บ เราจะเอาไว้เล่นต่อได้วันหลัง แล้วก็เก็บเข้าไปในกล่องเลย
มันอันใหญ่อันนี้นะ
เก็บเข้าไปแล้ว
อันใหญ่ไม่เก็บเหรอ
<laughs> ใส่ผ้าก๊อซอันใหญ่อยู่ไหน
แล้วจะใส่ตู้เย็น
นี่ นี่อันใหญ่ของเรา
เสร็จแล้ว ผัดพริกกล้วย
ปิดกล่อง ปิดกล่อง
ผัดพริกกล้วย
หายปิดกล่อง
น้ำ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 
<gasps> อ่ะปิดกล่องเรียบร้อย เรียบร้อย กล่องสุ่ม กล่องสุ่มสกูชี่ฮาโลว
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนีนะ
น
สามารถเอาคัตเตอร์มาตัดปากแล้วพอนั้นป้อน candy
ป้อน candy ในกล่องสุ่มได้เหรอ เรียบร้อยแล้วจ้า ไปแล้วไฮบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมกด subscribe
สับสไลด์
อย่าลืมกด subscribe จะได้ดูคลิปใหม่ๆเยอะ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 ๆ